อมชมพรจุติอิธิกะระนังสุโขนโมพุทธายะนะมะพัทะจะภะกะสะมะอะอุอมชุมพรจุติอิธิกะระนังสุโขนโมพุทธายะนะมะพัทะจะภะกะสะมะอาอุอมชมพรจุติอิธิ กะระนังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพัทธะจะภะกะสะมะอาอุอมชุมพรจุติอิธิกะระนังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพัทธะจะภะกะสะมะอาอุอมชุมพรจุติอิธิกะระนังสุขโขนโมพุทธายะนัมะพัทธะ จะพกสะมะอาุอมชมพรจุติอิธิกะระนังสุโขนโมพุทธายะนะมะพัทธะจะพกสะมะอาุอมชมพรจุติอิธิกะระนังสุโขนโมพุทธายะนะมะพัทธะะะกสมออ อมชุมพรจุติอิทธิกะระนังสุโขนโมพุทธายะนะมะพัทธะจะภะกะสะมะอะอุอมชุมพรจุติอิทธิกะระนังสุโขนโมพุทธายะนะมะพัทธะจะภะกะสะมะอาอุอมชุมพรจุติอิทธิ กะระนังสุขโขนโมพุทธายะนัมะพัทธะจะภะกะสะมะอาอุอมชุมพรจุติอิธิกะระนังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพัทธะจะภะกะสะมะอะอุอมชุมพรจุติอิธิกะระนังสุขโขนโมพุทธายะนัมะพัทธะ จะพกสะมาอาุโอมชุมพรจุติอิติกะระนังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพะจะพรกสะมาอาุโอมชุมพรจุติอิติกะระนังสุขโขนโมพุทธายนะนัมภะพะาออา อมชุมพรจุติอิทธิกะระนังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพัทธจะพะก,กะสะมะอาอุ